วันนี้เอาโปรเจคเตอร์อีกตัวหนึ่งมาให้ดูนะครับ คือรุ่นนี้มีคน request นะให้รีวิวมาหลายคนมากๆแล้วนะครับ เลยจับมาสักทีหนึ่ง รุ่นนี้คือ Epson CO-FH ศูนย์ สอง นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้ติดตามคอนเทนต์นะครับ จากช่อง Tunn Gadgets นะครับ เครื่องตัวนี้มาด้วยสีขาวนะครับ ขนาดตัวเครื่องไม่เล็กไม่ใหญ่ครับผม กว้างแค่ สามสิบสอง เซนติเมตรครับ ลึกนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เซน และหนาเพียง เก้า เซนเองครับ วัสดุเป็นพลาสติกเกรดดีเลยนะครับ ผิวสัมผัสมันจะสากๆนะครับ มันน่าจะออกแบบมาเพื่อพกพานะครับ เพราะว่าเวลาจับเนี่ยมันกระชับมือมากครับ มันไม่ลื่นเลย น้ำหนักทั้งตัวนะครับอยู่แค่ สองจุดหก กิโลเท่านั้น Epson เอฟ เอช ศูนย์ สอง เป็นเทคโนโลยี สาม แอล ซี ดี นะครับ ความละเอียดเป็น Full เอช ดี มีค่าความสว่างถึง สามพัน ANSI Lumens กับ Contrast Ratio เคลมมาที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อ หนึ่ง นะครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยขยายได้สูงสุดถึง สามร้อยเก้าสิบเอ็ด นิ้วเลยนะฮะ แต่นั้นคงต้องเป็นห้องที่มืดพอสมควร รอบๆเครื่องนะครับ ไม่มีสล็อตให้เสียบช่องใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งมันซ่อนอยู่ด้านในครับผม ตรงบริเวณด้านหลังนะแกะออกมานะครับ เป็น dongle นะครับ เป็น dongle ของ Epson นะ ตัวนี้ทำให้มันกลายเป็น Smart Projector นะครับ ซึ่งแตกต่างจากตัว เอฟ เอช ศูนย์ หนึ่ง ที่ไม่ได้มี dongle ในตัวนะครับ หรือว่าไม่ได้เป็น Android ที วี ในตัวก็เจ้า เอฟ เอช ศูนย์ สอง จะมีรีโมทอยู่ให้สองตัวนะ สีขาวกับสีดำ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะทำแยกออกมาทำไมนะครับ ไอตัวสีขาวเนี่ยไว้สำหรับ control เครื่องโปรเจคเตอร์นะ ส่วนสีดำเนี่ยไว้ control Android ที วี ในเครื่องนะฮะ วัสดุของรีโมทค่อนข้างจะโอเคนะครับ ตัวสีขาวเนี่ยจับถนัดมือมากครับผม แต่ว่าในอนาคตอาจจะเหลืองได้นะครับ ปุ่มก็กดมันค่อนข้าง sensitive มากครับ ส่วนสีดำเนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบกดนะครับ ผิวสัมผัสก็โอเคไม่ลื่นนะครับ แล้วก็เวลากดเนี่ยค่อนข้างจะตามนิ้วพอสมควร แต่ว่าตัวนี้ก็จะมีปุ่มลัดนะครับ สีดำ Control ในเรื่องของ Android ก็จะมี Google Netflix YouTube แต่ว่าไอตัวเปิดปิดเนี่ยมันไม่สามารถกดเปิดปิดเครื่องได้นะครับสำหรับรีโมทสีดำพอดูด้านใต้เครื่องจะงงเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันมีฟังก์ชันในการ flip ภาพนะ เพราะฉะนั้นมันพร้อมที่จะแขวนขึ้นฝ้าได้นะครับ แต่มันไม่มีจุดยึดเนี่ยสิ เจ้า เอฟ เอช ศูนย์สอง ออกแบบมานะครับใช้ในงานได้สองประโยชน์เลย คือเป็น Home Entertainment ก็ได้นะครับ ดูหนัง ดูแอปสตรีมมิ่งต่างๆ แล้วประโยชน์ที่สองนะครับ ใช้ในห้องประชุมห้องเรียนหรือว่า Presentation งานได้ครับผม สมมุตินะครับในกรณีที่เราใช้เป็น Home Entertainment เป็นหลักนะครับ อยู่ในห้อง Hometheater เราสามารถปรับหลอดนะครับเข้าสู่โหมด Eco ได้ อายุหลอดเนี่ยมันจะใช้ได้ยาวนานถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าใช้ Present งานนะครับในห้องสว่างนะครับ ก็ปรับสู่โหมดหลอดนะครับเป็น normal นะครับ อายุหลอดก็ใช้งานได้ประมาณ หกพัน ชั่วโมง ราคาหลอดเนี่ยผมยังไม่รู้เลยครับว่าเท่าไหร่ แต่ได้ข่าวมาแว่วๆนะครับว่าต้อง service โดยศูนย์ Epson เท่านั้นนะครับ ซึ่งผมคิดว่าราคาน่าจะอยู่ในราคาปกตินะครับ ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาท ระยะฉาย หนึ่งร้อย นิ้วนะวางห่างเพียง สองจุดหก เมตรนะ แล้วจากการที่ผม test เนี่ยนะระยะห่างนะครับที่ดีที่สุดนะไม่ควรเกิน สองร้อยสี่สิบ นิ้วนะครับ คือวางห่างประมาณ หก เมตร แล้วก็เจ้าตัวนี้มันวางเฉียงได้ด้วยนะครับ ที่ด้านซ้ายด้านขวาไม่เกิน สามสิบ องศานะครับ ตั้งฉากกับจอรับภาพ แล้วมันก็มี Quick Corner ครับ เป็นการปรับมุมนะฮะ ง่ายๆ ก็ลองดูครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับ ก็ตัว Epson เอฟ เอช ศูนย์สอง เนี่ยราคาตั้งเปิดตัวมาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้ได้warranty สอง ปี ระบบ สาม แอล ซี ดี เนี่ยข้อดีของมันเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของความสว่าง มันมาเต็ม ANSI Lumen มากกว่าระบบ ดี แอล พี นะครับ สีสันมาค่อนข้างจะดี สีจัดจ้าน เอาเอาเอาว่างั้นเลยนะฮะ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือในเรื่องของตารางพิกเซลเนี่ย คือถ้าเกิดเพื่อนๆนะ ไป zoom in เข้าไป เดินเข้าไปใกล้จอนะ เห็นชัดเจนเลยครับว่าตารางพิกเซลมันค่อนข้างห่างกว่าระบบ ดี แอล พี ความขาวก็ขาวไม่เท่า ดี แอล พี ดำก็ไม่เท่า ดี แอล พี มาเนี่ยทดชดชดเชยในเรื่องของความสว่างและสีสันครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามองว่าเรานะครับ ไม่ได้ไปจับผิดภาพมากๆนะครับ การเลือกใช้ สาม แอล ซี ดี ก็ให้ความสดของสีนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามองว่าเราซีเรียสกับมันมากนะครับ เลือก ดี แอล พี ได้เลยครับเอามา test ในห้องสว่างบ้างนะครับ ในตอนกลางวันเลย เทียบกับ ViewSonic พี เอ็กซ์ เจ็ดร้อย เอช ดี นะครับ แล้วก็ เอฟ เอช ศูนย์สอง นะครับ เทียบกันไปเลยระหว่าง ดี แอล พี กับ สาม แอล ซี ดี เป็นยังไงในห้องสว่าง ภาพแวดล้อมตามนี้ครับกระจกล้อมรอบนะครับด้านหลังก็เป็นกระจกด้วยนะครับแล้วก็เป็นผ้าม่านบางๆนะครับไม่ได้กันแสงแน่นอน จากความเข้าใจของผมนะครับระหว่าง ดี แอล พี และ สาม แอล ซี ดี เนี่ยมันจะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันอยู่นะครับ ก็ในเรื่องของ ดี แอล พี นะครับตาราง Pixels เนี่ยมันจะดูเล็กกว่านะครับกว่า สาม แอล ซี ดี ความดำความขาวเนี่ยมันดู True กว่ามันดู Real กว่านะครับส่วน สาม แอล ซี ดี เนี่ยมันจะมีจุดเด่นในเรื่องของ เอ่อแสงมาเต็ม ANSI Lumen มากกว่านะครับสีสันดูสดใสกว่านะครับตอนนี้เราเปิดนะครับในเวลากลางวันนะครับซ้ายคือ ดี แอล พี นะครับขวาคือ สาม แอล ซี ดี หรือเพื่อนๆคิดว่าไงลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับก็อาจจะไม่มีถูกไม่มีผิดครับเพราะว่าเพื่อนๆดูผ่านจอใช่ไหมครับผมมองด้วยสายตาตัวเอง บางทีภาพที่สื่อสารออกมาอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่ผมเห็นก็ได้ครับ โอเคมา test ดูนะครับผมใช้โปรแกรม Lux Meter นะครับด้วยมือถือ iPhone สิบสอง Pro นะครับ ซ้ายมือนะครับ ดี แอล พี Projector ViewSonic พี เอ็กซ์ เจ็ดร้อย เอช ดี ความสว่าง สามพันห้าร้อย ANSI Lumen นะครับยืนห่างออกมาจากฉาก ประมาณ ห้าสิบ เซนได้ เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลักซ์ ทีนี้ ด้านขวามือนะครับ Epson เอฟ เอช ศูนย์สอง เคลมตัวเลขนะครับความสว่าง สามพัน ANSI Lumen ในระบบ สาม แอล ซี ดี วัดค่าความสว่างได้ เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลักซ์เท่ากัน เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ โปรเจคเตอร์สองเครื่องนะครับตัวหนึ่ง สามพันห้าร้อย ตัวหนึ่ง สามพัน นะครับวัดออกมาได้ เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลักซ์เท่ากันนะครับ โดยมือถือที่ใช้วัดนะครับใช้เซ็นเซอร์เป็นกล้องหน้านะครับโอกาสพลาดค่อนข้างจะน้อย เทียบตารางพิกเซลนะครับให้ชัดๆเลยนะครับเห็นไหมขวามือนะครับ สาม แอล ซี ดี เราเห็นตารางนะครับไกลๆตอนนี้นะครับผมวางกล้องห่างจากจออยู่ประมาณไม่ถึงหนึ่งฟุตแล้วนะครับ แล้วดู ดี แอล พี สิมันดูเรียบเนียนกว่าใช่ไหมล่ะ พอผมถอยออกมาแค่หนึ่งเมตรนะครับไอตารางพิกเซลของ สาม แอล ซี ดี ที่เป็นปัญหาเนี่ยก็หายไปเลยนะครับสิ่งที่แตกต่างระหว่างสองตัวนี้ก็แค่สีสันของสีขาวเท่านั้นนะครับแล้วก็จอที่ดูเป็นริ้วนะครับเพราะว่าจอตัวนี้ยังเปิดไม่สุดนะครับมันก็เลยเป็นริ้ว พอดูภาพนะครับทั้งกลางวันและกลางคืนก็เลยเห็นแล้วล่ะว่าข้อดีข้อด้อยมันเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆคิดว่าไงมั่ง แต่ในส่วนของผมเองนะครับจุดสังเกตนะครับข้อแรกสำหรับ เอฟ เอช ศูนย์สอง นะครับ รีโมทสีขาวเนี่ยค่อนข้าง sensitive ครับกดไปไวเกินไปนะครับ สองครับจุดบอดของ สาม แอล ซี ดี ตารางพิกเซลยังไม่ชิดเท่าที่ควรนะครับสำหรับตัวนี้ ข้อสามเนี่ยลำโพงยังไม่ค่อยโดนใจครับแค่ดังครับแต่ว่าไม่ได้มีพลังมากมาย ส่วนข้อดีนะฮะที่เห็นชัดเจนเลยก็คือในเรื่องของข้อหนึ่ง Android ที วี เวอร์ชันสิบสอง ข้อต่อมาก็คือจุดเด่นของ สาม แอล ซี ดี ครับ สีสันสดใสดีครับ สว่างเต็มลูเมนดี ข้อสามนะครับ ขนาดค่อนข้างกระทัดรัดครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ กว้างแค่หนึ่งฟุตเอง สวนทางกับความสว่างนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบามาก ก็ถ้าสนใจนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ มันก็ตอบโจทย์หลายๆอย่างนะ ใช้ห้องสว่างก็ได้ ใช้เป็น Hometheater Projector ก็ได้ ก็ลองไปหาตามกันดูครับ ราคามือหนึ่งอยู่ประมาณ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดสนใจเครื่องนี้ที่ผมใช้รีวิวเนี่ย ประกันเหลืออีกเยอะนะครับ ก็ทักทายกันมาได้ครับสำหรับคลิปนี้ Tunn Gadgets ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับถ้ายังไม่กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่วยกดให้เราด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจจอนะครับ เอ แอล อาร์ Black Crystal เอ แอล อาร์ Silver Crystal เป็นทั้งแบบไฟฟ้าและ Fixed Frame นะครับ แบรนด์ เอ็กซ์ วาย Screen หรืออื่นๆนะครับ สนใจทักทายถามกันเข้ามาได้ครับ ยินดีให้คำแนะนำ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ